สวัสดีนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ c า r b o n s t สตอรี่นะครับผมมารีวิวจักรยานนะครับผมพอดีมาที่แลนด์ไบค์พุทธมณฑลสาย6นะครับผมมาดูเสือหมอบนะครับสเปเชียลไร5์ห้าสับสองนะครับอลูมิเนียมนะชุดขับ1 0 5นะครับสป,ดนะปีดนะครับผมไม่เต็มกรุปเ็สนะกรุปเซ็นะครับผมก็มาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าป่ะ E 13,500บาทนะครับไซส์ Size 52นะครับผมชุดขับ1นึไม่เต็มกุ๊ปเซ็ตนะครับผมก็สนใจต่อจักรยานแลนไบพุทุมน์สายโุดนะครับมีจักรยานทุกชนิดนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนจักรยานทุกชนิดครับผมแล้วเ,เจอกันใหม่นะครับผม